เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมและการกีฬา จัดพิธีทำบุญทวดตุมปัง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โบราณสถานตุมปัง โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประธานในพิธี ในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และสืบสานประเพณีท้องถิ่น พร้อมบุคลากร นักศึกษาและประชาชน ร่วมพิธีกว่า สามร้อย คน โบราณสถานตุมปัง เป็นโบราณสถานตั้งอยู่ในเขตพื้นที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งสำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครศรีธรรมราช ได้ขึ้นประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีพื้นที่ แปดสิบ ไร่ สามงาน แปดสิบ ตารางวา ซึ่งชาววลัยลักษณ์และประชาชนรายรอบมหาวิทยาลัย เคารพนับถือและเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาโบราณสถานไว้ คือทวดตุมปัง ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมและการกีฬาจึงได้จัดพิธีทำบุญทวดตุมปังขึ้นเป็นประจำทุกปี ในปีนี้พิธีกรรมประกอบด้วยศาสนาพราหมณ์และพุทธ โดยมีพราหมณ์เล็กเขาเมนและคณะทำพิธีบวงสรวง บูชาเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในพิธีมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน นาฏยโนรา บูชาทวดตุมปัง โดยศูนย์ฝึกโนราวลัยลักษณ์ ภายใต้การดูแลของศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมและการกีฬา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการถ่ายทอดอนุรักษ์ และถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่คนรุ่นใหม่ ต่อด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยพระครูชัยธารารักษ์ เจ้าคณะตำบลโมคคลาน การจัดพิธีทำบุญทวดตุมปังในครั้งนี้ จึงถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ ที่สะท้อนถึงแนวทางของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ในการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทย ควบคู่ไปกับการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม ให้เป็นพื้นที่ศึกษาต่อเนื่อง สำหรับคนรุ่นใหม่และชุมชนโดยรอบอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารอาสมวัฒนธรรมวลัยลักษณ์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้ตอนบนอย่างเป็นทางการ โดยมุ่งเน้นการศึกษาวิจัย ถ่ายทอดภูมิปัญญา และส่งเสริมให้โบราณสถานในพื้นที่มหาวิทยาลัย เป็นแหล่งเรียนรู้โบราณสถานที่มีชีวิต ผ่านสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกด้วย